สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่หนูก็มีอะไรจะมาบอกเนาะ แม่หนูเนี่ยก็คือทำคลิปเนี่ย YouTube เนี่ยมาประมาณน่าจะสัก3 ปีได้นะคะตั้งแต่ช่วงแบบ กำลังสร้างบ้านใหม่ๆตั้งแต่น้องอาทูประมาณแบบ 6-7 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันนี้เนี่ยน้องอาทูแบบ4 ขวบแล้วเนาะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนะคะตั้งแต่วันแรกเลยที่ทำช่องจากคนดูหลักพันก็เริ่มเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะคะมีบางคลิปที่ไปจนถึงหลักล้านนะคะ Subscriber จากหลัก10หลักร้อยหลักพันนะคะก็ไปหลักหมื่นวันนี้เนี่ยแม่หนูก็ต้องยุตินะคะบทบาทของการเป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็เริ่มต้นนะคะเส้นทางใหม่นั่นก็คือ แม่ค้าออนไลน์ค่ะไม่ได้เลิกทำแค่แกล้งเฉยๆ <laughs> ด้วยที่ว่าตอนนี้คือค่อนข้างยุ่งมากเลยไม่ว่าจะเป็นบทบาทของการเป็นยูทูบเบอร์ทำช่องใช่ไหมแล้วก็บทบาทของการเป็นแม่แล้วก็ยังเพิ่มอีกอาชีพนึงก็คือเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะ ยังไม่รู้จะ manage แบบสิ่งเหล่านี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็จะพยายามทำคลิปนั่นแหละเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่า YouTube เนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเรา fulfill แบบ fulfill my dream อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำเรารู้สึกว่าแบบมีความสุขนะคะเพราะว่าทุกคนให้กำลังใจเยอะมากทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสังคมที่มีคุณภาพมากไม่เชื่อว่าจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเห็นหน้ากันจะสามารถนะคะมีมิตรภาพดีๆได้เนี่ยบนช่องแบบออนไลน์ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าบทบาทหน้าที่ใหม่นะคะแม่หนูก็คือต้องทำให้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน10 ปีที่แล้วเราเคยมีอาชีพแบบขายเสื้อผ้าเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากกลับมาทำซึ่งวันนี้เนี่ยแม่หนูเนี่ยก็คือเปิดร้านแล้วนะคะใน TikTok Shop ทุกคนแต่แบบเป็นร้านแบบเล็กๆนะคะร้านเล็กๆง่ายๆยังไม่ได้แบบว่าอะไรใหญ่โตอะไรมากมายแต่นะวันนี้บอกเลยว่าลูกค้าที่ TikTok อ่ะก็คือน่ารักมากเดี๋ยววันนี้ทุกคนสำหรับใครๆที่แบบว่าอยากรู้ว่าแบบเบื้องหลังอ่ะแม่ค้าไลฟ์สดใน TikTok เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันไปกดนะคะ follow ได้เลยนะคะที่ TikTok ชื่อ ID TIDATHIPP มี P 2 ตัวนะแล้วก็ชื่อร้านก็ได้ search คำว่าแม่หนูปากแดงช็อปนะคะก็จะขึ้นเนอะว่าเป็นร้านของแม่หนูปากแดงซึ่งสครับกับสบู่ก็ยังขายเหมือนเดิมเลยต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ใช้สบู่แล้วชอบเนอะลูกค้าก็รีวิวเข้ามาค่อนข้างดีมากเยอะมากเลยว่าประมาณว่าใช้แล้วดีแล้วยิ่งจับคู่กับสครับเนี่ยทุกคนก็ยิ่งชอบตอนนี้นะคะมีโปรจับคู่กันนะคะซื้อสครับเนี่ยซื้อ1แถม1นะคะแล้วก็จับคู่กับสบู่รังนกก็คือราคา650 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนช่วงนี้ลดน้ำหนักทุกคน <laughs> ช่วงนี้มีคนมาเมนบอกว่าแม่หนูดูผอมจังเลยแม่หนูก็บอกว่าแบบอุ้ยตายแล้วแบบผอมหรออะไรอย่างเงี้ยแบบกินไม่กินข้าวเย็นค่ะทุกคนช่วงนี้คือกินแค่อาหารมื้อเดียวนะคะตอนเย็นก็กินผลไม้แทนอะไรอย่างเงี้ย ผลไม้วันนี้นะคะ ดูเรียน <laughs> ทุกคนก็มาเจอกันได้นะคะก็คือจะไลฟ์ทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์ก็คือเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งตรง 19:30 นะคะก็มาเจอแม่หนูได้นะคะทุกเย็นนะวันนี้นะคะทุกคนก็คือประมาณ 5:50 ละ เหลือเวลาประมาณชั่วโมง40นะขั้นแรกเลยก็คือต้องไปแต่งหน้า ไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยชิลๆเพราะว่า <laughs> TikTok อะเดี๋ยวให้ดูทุกคน ฟิลเตอร์อะทีป่ะ จะตาโตอ่ะฟันขาวจะแบบให้แบบว่าหน้าเรียวอะไรขนาดไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเลือกแอร์แชโดว์ได้ด้วยเลือกสีปากคือเลือกได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราข้อดีของ TikTok อะแทบจะไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะมันสนุกมากเลยนะ มันสนุกมากแล้วมันก็เหมือนแบบว่าได้แบบทำตามความฝันที่เรารู้สึกว่าเราแบบอยากทำแบบในสิ่งนี้เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราแบบถนัดแล้วเราก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย ห้องนี้ก็คือแบบ ไม่ใช่ห้องรับแขกแล้วนะตอนนี้เรากำลังคุยกันว่าเราอาจจะเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องทำงาน เป็นห้องทำงานแทนนะคะทุกคนแล้วก็คือจะย้ายทุกอย่างเป็นห้องรับแขกเดี๋ยวไปอยู่อีกห้องอื่นเลยตอนนี้คิดว่ามุมนี้เดี๋ยวจะให้มา built-in ทำเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบเอาไว้สำหรับวางพวกคอมพิวเตอร์หรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นนะทุกคนมันต้องไปแบบมันต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมห้องทำงานอ่ะแล้วมันก็คือแบบไม่สะดวกไงจริงๆแล้วเนี่ยคือถามว่าลดบทบาทตัวเองไหมต้องบอกว่าไม่จริงละกันวันเสาร์เนี่ยคือเป็นยูทูบเบอร์นะคะส่วนทุกวันตอนเย็นเนี่ยก็คือเป็น แม่ค้าออนไลน์นั่นเองเนาะ <laughs> ยังไม่มีงบในการซื้อขากล้อง <laughs> มาอุดหนุนได้นะลูกค้าทุกคนค่ะแฟนคลับชาวช่องนะคะแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะมาอุดหนุนแม่หนูได้นะตอนนี้คือน่าสงสารมากเลยสำหรับขาตั้งกล้องของเราก็คือ <laughs> สามารถไปอุดหนุนกันได้นะคะที่แม่หนูปากแดงช็อปจะได้แบบว่ามีกำไรนะคะมาแบบว่ามาซื้อตั้งขาตั้งกล้องกันทีทุกวันนี้คือขายแบบเอาสังคมนะคะต้องบอกก่อนว่ากลยุทธ์ในการตั้งราคาของเราอะขายค่อนข้างที่จะแบบเอากำไรน้อยเน้นลูกค้าประจำเน้นลูกค้าไว้วางใจแล้วก็คือบริการคือ5ดาวถ้าลูกค้าซื้อของจากแม่หนูอะก็คือทุกอย่างไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีปัญหาเลยมีปัญหาของมีชำรุดอะไรอย่างไงยังไงคือแม่ค้าก็คือแบบแม่หนูก็คือเคลม 100% เลยนะคะราวเสื้อผ้าที่วางเสื้อผ้าของเราคือราคาหลักแสนก็คือโซฟาตัวนี้เนาะก็คือเอาวางไว้แบบเตรียมไว้ว่าวันนี้จะไลฟ์ตัวไหนบ้างชุดไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเตรียมไว้ต้องรีดไว้เรียงไว้นะคะตามแบบว่าตามที่เราจะไลฟ์เพื่อแบบเป็นการแบบว่าหยิบง่ายๆอะไรอย่างนี้เนาะชุดโทนร้านแม่หนูก็คือจะเป็นโทนแบบสไตล์ตัวเองเน้นความเป็นตัวเองนะคะเพราะว่าเวลาเราใส่อะไรเรารู้สึกว่ามั่นใจเราก็จะ represent ออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราอะอยากให้แบบคนที่เขาเข้ามาร้านเราเป็นคนที่แต่งตัวแบบใกล้ๆกันสนุกกับการแต่งตัวน่ารักหวานๆเดี๋ยวให้ดูนะคะสไตล์ชุดแต่ละตัวเนาะอันนี้ก็คือน่ารักมากมันเป็นเดรสแบบ oversize มีให้เลือก3สีถ้าใครชอบก็คือสามารถ capture มาออกได้หรือจะมาแบบว่าชมไลฟ์ทุกวันทุ่มครึ่งก็ได้นะคะสามารถแจ้งแบบแม่หนูได้เลยว่าอยากให้ใส่ตะกร้าไหนสีไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะมี3สีเนาะ แล้วก็คือเนี่ยมันก็จะเป็นเดรสแบบว่าเกาๆน่ารักน่ารักนะคะ เดรสลูกไม้เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีแบบว่า2สีให้เลือกนะอันนี้ก็คือแบบเป็นสไตล์แบบจัมป์สูทเนาะคือร้านเนี้ยมันก็จะมีความเป็นลูกไม้นะคะมีความเป็นชีฟองเนาะเครื่องหัวตรงนี้คือต้องบอกว่ามีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทุกคนถ้าทุกคนตามคลิปแม่หนูทุกคนก็จะเห็นว่าแม่หนูเป็นคนที่มีเครื่องหัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่แล้วนะก็น้องก็คือจะแบบเข้ากันตามโทนสีเลยเฮ้ยมีทุกสีจริงๆอ่ะคือเขียวฟ้านะคะชมพูแดงดำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบเป็นของที่มีอยู่แล้วนะคะแล้วคือเอามาแจมในไลฟ์ค่ะแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะในช่วงไลฟ์เนี่ยว่าแม่หนูเนี่ยทำอะไรบ้างเปลี่ยนชุดยังไงเหนื่อยยังไงความเร็วประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะโอเค มีเด็กมาอ้อนนะคะ สั่งอะไรอ่ะกินนมอ่ะ มาป้อนนมก่อนหนูนอนไป มา ตอนนี้เหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวน้องอามีเนี่ยก็คือจะขึ้นไปนอนแล้ว ปกติก็จะเจอกันเนี่ยรอบสุดท้ายเนาะแล้วเดี๋ยว อามีก็คือยังจะนอนกับแม่หนูอยู่นะคะเดี๋ยวแม่หนูไลฟ์เสร็จเนี่ยก็ขึ้นไปนอนกับอามีกับพี่ดูเนาะอามีเขาจะนอนประมาณทุ่มหนึ่งทุกหน้าที่ทุกบทบาทเลยเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะเป็นแม่ค้าด้วยนะคะแล้วก็เป็นแม่ของลูกด้วยนี่คือสามแม่ M ให้ไปลงไปที่ S ลูกค้าไซส์ L ให้ลง M ได้เลยลูกค้า S X L ให้ลง L นะคะดู size chart ได้เขาจะมีขนาดหน้าอกอยู่อย่างไซส์ M เนี่ย L เนี่ยก็คือไปได้ถึงประมาณแบบ 45 อะไรอย่างเงี้ยเลยอะลูกค้าแล้วก็คือสะโพกนี่ก็คือไปแบบรัวๆแบบถึง50เลยนะรุ่นนี้คือน้องน่ารักมากนะลูกค้าสีขาวรุ่นนี้ลูกค้ารับไปลูกค้าไม่ต้องไปใส่ซับในเลยรุ่นนี้ก็คือบอกเลยนะคะว่าเนื้อผ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักแล้วก็หนาค่ะเพราะฉะนั้นนะรับรุ่นนี้ไปบอกเลยว่าเรียบหรูดูแพงค่ะ อันนี้ก็คือแบบดูแพงดูแบบว่าสไตล์แบบว่าชาแนลเลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนนะคะที่ชอบแต่งตัวสไตล์เรียบหรูนะรับชุดนี้ไปบอกเลยว่าน้องน่ารักมากเลยค่ะโซเอาอีกแล้วตะกร้าที่4ของเราอะ จบตะกร้า3แม่ค้าจบตะกร้า3แล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวจะขออนุญาตไปตะกร้า4เข็มขัดเข็มกลัดดอกคาเมเลียถอดได้นะรุ่นนี้ถ้าลูกค้าใส่แล้วเบื่อดอกไม้ดอกเบื่อดอกคาเมเลียลูกค้าสามารถถอดได้นะคะตรงริบบิ้นตรงนี้ก็คือบอกเลยว่าผ้านุ่มนิ่มมากให้ความรู้สึกคือแบบสบายสุดๆเลยนะรุ่นนี้ลูกค้ารับไปนะคะให้ความรู้สึกคือดูเรียบหรูดูแพงนะคะไม่ผิดหวังกับงานน้องแน่นอนค่ะเดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตไปตะกร้าที่4นะคือตอนนี้ก็คือต้องมาเปลี่ยนชุดแล้วค่ะลูกค้า แม่ค่ะก็คือต้องมาเปลี่ยนชุดแล้วนะเพราะว่าคือมันต้องรีบไงลูกค้าเพราะไม่อยากให้ลูกค้ารอนานอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วมาแล้ว ตะกร้าที่4ค่ะลูกค้าวันนี้นะคะพร้อมส่ง วันนี้คือพร้อมส่งทั้ง3สีเลยนะน้องเป็นมาการองเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะสำหรับสาวๆนะคะเกิน169อ่ะอาจจะไม่เอาไปนะน้องอาจจะสั้นเกินไปนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยคือไม่ต้องกลัวสั้นเลยไม่ต้องกลัวโป๊เลยนะคะน้องเป็นเดรสนะมินิเดรสคือถ้าคนสูง150ถึง165น้องจะเป็นมินิเดรสนะคะจริงๆแล้วส่วนสูงแม่ค้าเนี่ยคือก็ยังเป็นเดรสอยู่นะเพราะว่าน้องเขายังคุมก้นนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวโป๊สำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือมีกางเกงให้เลยนะลูกค้าซื้อ1ชิ้น ได้รับนะคะ2ชิ้นด้วยกันคือข้างนอกเป็นเดรสแบบนี้ค่ะลูกค้านะคะแล้วก็คือเป็นกางเกงด้านในแบบนี้เลยนะรุ่นนี้คือลูกค้าค่ะให้มาเซ็ตคู่กันเลยนะน่ารักน่าชังมากนะคะสำหรับเดรสมันกำลังตัวนี้ค่ะ2สี2 character แบบนี้เลยนะสายด้านหลังของลูกค้าก็คือสามารถปรับได้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าจะห้อยเกินไปหรือว่าแบบจะยาวเกินไปหรือเปล่านะคะอยากจะบอกลูกค้าคือรุ่นเนี้ย ซับในของน้องอะคือผ้าเดียวกับกางเกงเลยนะลูกค้าไม่ต้องกลัวรู้สึกบางเลยผ้าซับในของเขาคือผ้าเดียวกับกางเกงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรุ่นนี้ลูกค้ารับสีขาวไปลูกค้าไม่ต้องถามแม่ค้าเลยบางไหมคะปกติเราซื้อชุดขาวเราก็จะรู้สึกว่าไปตอนกลางวันมันจะแบบเวลาโดนแสงพระอาทิตย์โดนแสงธรรมชาติอะมันจะส่องมันจะเห็นแบบกกนเนาะมันจะเห็นชั้นในค่ะแต่สำหรับรุ่นนี้นะคะไม่ต้อง worry เลยนะซับในของเขาเนี่ยเป็นผ้าแบบคล้ายๆแบบว่าผ้า silk แบบนี้เลยนะลูกค้าแล้วก็คือเป็น Pantone เดียวกับกางเกงเป็นผ้าชนิดเดียวกันเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะลูกค้าค่ะที่เพิ่งเข้ามานะคะน้องอยู่ตะกร้าที่3เป็นเดรสมาการองนะมีให้เลือก3สีค่ะมีสีชมพูสีครีมนะคะแล้วก็สีขาวสีขาวก็คือ off white เลยนะส่วนสีครีมก็คือจะเป็นสีครีมแบบว่าให้ feel แบบว่าดู nude nude ถ้าลูกค้าแบบไปคาเฟ่ไปฟาร์มไปเขาใหญ่ให้แนะนำเอาสีนี้ไปรุ่นนี้ขับผิวที่สุดตัวนี้คือให้ความรู้สึกคือมินิมอลสไตล์พี่สาวเกาหลีออนนี่เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสีที่ขับผิวก็คือสีครีมด้วยนะแต่สีชมพูเนี่ยก็คือน่ารักหวานๆแบบนี้เลยค่ะขับผิวเช่นเดียวกันนะสายด้านหลังนะคะก็คือปรับสายได้แบบนี้เลย สายด้านหลังก็คือปรับสายได้แบบนี้เลยนะคะลูกค้ากางเกงค่ะกางเกงจับคู่กันมาแบบนี้เลยนะตัวเนี่ยตัวจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเดรสเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ค่อนข้างที่จะมา free size นะคะอกเนี่ยได้ถึง40นะคะเอวสะโพกเนี่ยก็คือไปได้ถึงประมาณแบบ35และ45เลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งแล้วนะ บาร์บี้เนาะ บาร์บี้มากเลยอ่ะคุณมานิลายังอยู่ไหมเอ่ยเดี๋ยวจบตะกร้านี้เดี๋ยวแม่ค้าไปตะกร้าที่14ให้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ตะกร้าน้องบาร์บี้ก็คือตะกร้าที่6นะตะกร้าที่6อยากให้ใส่สีขาวหรือว่าสีดำไหมแจ้งเข้ามากันได้เลยนะรุ่นนี้ของสาวๆสูงไม่เกิน165ส่วนสาวสูงไม่เกิน165เท่านั้นเนี่ยนะคะไม่งั้นน้องจะสั้นเกินไปนะรุ่นนี้คือระหว่างที่ใส่บอกเลยนะคะว่าไม่ระคายเคืองเลยนะน่ารักอย่างนี้เลยฟูฟูขออนุญาตไปตะกร้าที่14ให้นะคะแล้วก็จะไปตะกร้าที่17สีชมพูให้เลยค่ะ แม่ค้าเปลี่ยนชุดไม่นานแล้วลูกค้ารอได้แป๊บเดียวเท่านั้น ก็คือตอนนี้เปลี่ยนชุดที่เท่าไหร่แล้วชุดที่5คือปกติแล้วก็คือจะแบบว่า เปลี่ยนชุดตามที่ลูกค้า request ค่ะจริงๆแล้วแม่หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ request แม่แบบแม่หนูก็จะแบบใส่ชุดนั้นต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย รุ่นนี้คือได้เลยนะ S M L สาวๆ plus size คุณแม่ตั้งครรภ์ก็คือใส่ได้เลยนะคะอกได้ถึงประมาณ 38-40 เลยนะรุ่นนี้ลูกค้าไปรับไปนะคะไม่ต้อง worry เลยนะว่ามันน้องมันจะโป๊ไหมจะตึงไหมจะหย่อนไหมนะคะสามารถปรับสายได้แบบนี้เลยค่ะสายด้านหลังเขาก็คือสามารถปรับระดับได้แบบนี้เลยนะ น่ารักมากข้างหน้าของเขาเนี่ยจะทำเป็นแบบว่าข้างหน้าสั้นนะคะข้างหน้าสั้นข้างหลังยาวเพราะฉะนั้นแล้วรุ่นนี้ลูกค้ารับไปลูกค้าไม่ผิดหวังเลยอ่ะขับผิวหวานแล้วก็คือเป็นทรงที่แบบอารมณ์ประมาณแบบว่าสาวๆแบบเกาหลีเขาชอบใส่สาวๆจีนเนาะเด็กๆไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ชอบใส่เพราะว่ามันให้ความรู้สึกว่ามันดูเป็นเดรสทรงหลวมเขาจะนิยมกันอยู่แล้วอย่างคนไทยอาจจะมีนิยมแบบชอบใส่แบบเข้ารูปนะคะแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยคือใส่แบบสบายๆแบบนี้ลูกค้าแล้วน่ารักมากมี3สีนะคะสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็คือสีดำค่ะ สีเขียว ด้วยความสัตย์จริงเขียวคือขายดีมากแล้วน้องก็คือออกรัวๆเลยรุ่นนี้ขอสาวๆอกไม่เกิน37นะจ๊ะ38จะแน่นเกินไปแม่ค้าคืออก34นะคะรุ่นนี้ขอสาวๆอกไม่เกิน37นะเอวสะโพกก็คือ free size ค่ะถ้าลูกค้าเล็งสีเขียวลูกค้ากดเข้ามากันได้เลยน้องขายดีแล้วเราก็คือสต็อกน้องออกรัวๆแต่ถ้าลูกค้าแบบเป็นคนหวานๆนะคะคุณหนูให้มาสีชมพูได้เลยนะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าชมพูหวานเกินไปแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ให้มาสีม่วงได้เลยค่ะ3 สี3สไตล์ลูกค้า flash sale จบเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าเห็นไหมใครกดได้กดทันนะยังสามารถชำระทันอยู่ไหมเอ่ย ราคาจบเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสำหรับ flash sale นะขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์มากเลยนะคะลูกค้าค่ะอยากให้แม่ค้าใส่ตะกร้าไหนเอ่ย แม่ค้าลูกค้าอยากให้แม่ค้าใส่ตะกร้าไหนเอ่ย แจ้งเข้ามาเร็วแจ้งเข้ามากันได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าใส่ตะกร้าให้เรียงเบอร์แล้วก็คือเรียงสีเลยนะ ขอนี่ได้ไหมขอไอซ์ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์มากเลยนะคะที่สั่งเข้ามานะจัดส่งวันพรุ่งนี้ทุกออเดอร์เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะมีเวลาคิดเนาะจัดยอดวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงค่ะแล้วก็จะส่งพรุ่งนี้ทุกออเดอร์เลยค่ะวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะเวลา1 ทุ่มครึ่งตรงค่ะบ๊ายบาย เสร็จเรียบร้อยพูดจนคอแหบค่ะทุกคน จะพูดลูกค้า บอกเลยว่าสนุกค่ะมันเหมือนแบบมันได้ทำอะไรในสิ่งที่ชอบอะไรอย่างนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือฝากร้านแม่หนูปากแดงช็อปนะคะใน TikTok ด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะแวะมาทักทายก็ได้นะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะแต่แค่แวะมาทักทายมากดหัวใจกดแชร์นะคะกดไลค์ก็ดีใจแล้วค่ะวันนี้แม่หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หนูด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ